สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอ1คันนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ คันนี้เป็น ACV 30 ครับ ตัวท็อปสุดนะครับ 2.4Q VSC นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ จดทะเบียนในปี 2004 นะครับ คันนี้ Full Option นะครับ ในรถ Toyota Camry คันนี้นะครับ มี Airbag 4 ใบนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ม่านไฟฟ้านะครับนะ เบรก ABS Airbag 4 ใบนะครับ คันนี้นะครับ สวยๆ อย่างนี้เลยนะ บอดี้เดิมๆ เป๊ะๆเลย สีเต็มเงาฉ่ำทั้งคันนะครับนะ ยางดอกเต็มๆยางใหม่ๆ ทั้ง 4 เส้นนะครับ ขับขี่นุ่มนวลนะ เก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้ติดแก๊สหัวฉีดนะครับ ถังโดนัทนะครับ นะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ชมอย่างละเอียดนะครับ สีเต็มนะนี่สีสวยๆ ทั้งคันเลยนะครับ นะบอดี้เดิมบางไม่เคยชนหนักชนเบาแน่นอนนะครับ นะภายในสวยๆเลยนะครับนะ คันนี้ปี 04 นะครับนุ่มนวลนะถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ Camry นะ ราคาไม่ข้ามแสนนะครับราคาไม่ข้ามแสน นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะดูสีสันนะครับไฟหน้าซีนอนโรงงานนะปรับยกระดับเป็นออโต้นะครับนะไฟตัดหมอกครบนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาชมภายในกันครับ นะ คันนี้นะครับก็เกินคุ้มนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับนี่แต่ได้รถ full option นะครับรถผู้บริหารในยุคนั้นนะครับคันนี้จดทะเบียนในปี 2004 นะครับนะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับนะ ภายในเป็น สีเบจตัดกับลายไม้แบบนี้นะครับนะเบาะได้หนังเดิมนะ นี่ครับนี่สวยๆเลยไม่มีขาดนะไม่มีขาดนะครับเบาะไฟฟ้านะ มีแอร์แบ็กด้วยนะครับนะ สวยๆครับติดแก๊สแล้วด้วยนะขับขี่ประหยัดนะครับใช้งานดีนะครับแอร์ออโต้นะวิทยุไพโอเนียจอ2ดินนะครับนี่หน้าปัดมืดและแถมเปลี่ยนสีได้3สีนะครับเดี๋ยวเรามา กดให้ชมด้านหลังนะครับผม นี่ครับสวยๆเลย นี่ครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ Camry คันนี้นะครับ ดูแผงประตูนะครับนะสวยๆนะครับ กระจกเป็นออโต้ทุกบานนะ มีที่เคลียร์บุหรี่ด้วยนะครับ นะ เดิมๆนะติ๊กเกอร์เดิมๆมีแอร์หลังด้วยนะมีแอร์หลังด้วยนะครับ นี่ครับ เบาะหนังสีเบจสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมากๆนะครับเดี๋ยวไปชมฝั่งโน้นกันบ้างครับ นะครับซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องบอดี้เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะ สวยๆนะคันนี้ได้สีบรอนซ์เงินด้วยนะ สีใสๆแบบนี้นะครับนี่สวยๆเลย นะครับสีบรอนซ์เงินนะเป็นสี ซื้อง่ายขายคล่องนะครับสีตลาดนะ นี่สวยๆนะเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับ กระจกบังลมกระจกรอบๆคันเป็นกระจกเดิมหมดเลยนะครับ นะเป็นออโต้ทั้งหมดนะเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ เป็นแอร์แบ็กนะแอร์แบ็ก4ใบเลยคันนี้ นี่เบาะคนขับสวยๆเลย นะครับเบาะข้างหน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เนี่ยบอดี้เดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบทุกจุดหมดนะครับ นะ ท่านใดสนใจนะคันนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะไฟฟ้าทั้งคันนะครับภาษีพฤศจิกานะปี67นะครับยาวๆเลยนะครับคันนี้ขับส่งต่างจังหวัดได้นะ เดินทางไกลหายห่วงนะครับนะเช็คระบบมาแล้วเรียบร้อยช่วงล่างนิ่มๆขับขี่นุ่มๆเลยนะครับเดี๋ยวรับชมห้องเครื่องยนต์กันครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ 2,400 ซีซีนะรหัส 2AZFE นะครับ คันนี้ใช้งาน2ระบบนะติดแก๊สหัวฉีดนะครับถังโดนัทนะครับประหยัดประหยัดเลยนะครับคันนี้นะครับมาชมบอดี้กันก่อนนะครับนะบอดี้เดิมๆนะเบ้าโช้คเดิมๆนะตัว L ยังอยู่นะครับนี่ไม่มีชนนะสีเดิมแบบนี้นะย้ำทุกคลิปนะครับสีในห้องเครื่องต้องเดิมๆด้านๆนะมีริ้วรอยนะมีสีถลอกตามการใช้งานตามความร้อนในห้องเครื่องยนต์นะครับ รูเรือกลมหมดนะครับนะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนิ่มๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับผม นี่ครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับบอดี้สวยๆเลยนะ เบรก ABS นะครับ นี่ครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะไม่เคยแกะอยู่ครบที่เดิมครับ ดูเบ้าโช้คข้างนี้ครับนี่เดิมๆนะ เดิมๆหมดทุกจุดนะครับนะ ครับคันนี้นะครับเป็น เกียร์เชียงกงแล้วด้วยนะนี่ครับเห็นสีที่แต้มไหม นั่นนะครับเป็นเกียร์เปลี่ยนมาแล้วนะเชียงกงหายห่วงนะครับไม่มีล้อร้อนไม่มีกระตุกกระชากแต่อย่างใดนะครับ เลขเครื่องตรงเล่มหมดนะครับเลขเครื่องตรงเล่มหมดรับประกันการโอนให้ 100% นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะตาโตต้านะครับสติ๊กเกอร์ปลอดภัย safety อยู่ครบหมดนะครับ นะแผ่นกันร้อนยังสภาพดีนะครับ นะสวยๆใช้งานได้เลยนะเครื่องนิ่มๆนะครับขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับมารับชมด้านหลังกันต่อครับ นะครับ สติ๊กเกอร์เหล็กด้านหลังนี้อยู่ครบหมดนะครับทุกจุดนะนี่ครับ VSC นะครับโลโก้นะครับไฟท้าย โอ้โหใสๆเลยนะไฟท้าย นี่ครับเจ้าของดูแลถึงมากนะครับคันนี้นะ นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับสวยไหม โอ้โหไง เรียบร้อยมากนะครับดูบอดี้กันก่อน เนี่ยบอดี้เดิมนะเม็ดอาร์คเดิมสีต้องเป็นแบบนี้นะ เน้นนะครับสีนะเปิดมาซอกในนี้เงาเงานี่กลับบ้านเลยนะครับ นะเปิดมาต้องเป็นแบบนี้นะ นี่มีร่องรอยการถลอกบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด นี่ เปิดชมบอดี้ นี่ฮะบอดี้ด้านล่างนะครับ โอ้โหเดิมๆนี่สวยๆนะ แม่แรงอยู่ครบหมดนะกาวเดิมหมด ทุกจุดนะครับกาวเดิมหมดนะครับ ในนี้นะครับ นี่ถังโดนัท ถังโดนัทนะดู body นะ โอ้โห body คันนี้ได้ body นะ body สวยมากนะ เดิมๆนะกาวเดิมทุกจุดนะครับเราถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับ นี่ถังโดนัทนะ ได้พื้นที่ใช้สอยหลังรถนะครับนะ ในพื้นที่ใช้สอยหลังรถนะครับ คันนี้นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยได้ ตามเบอร์ตามไลน์ ID ด้านล่างนะ นี้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะ 99,000 บาทนะครับนะต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผมคันนี้เก็บงานมาแล้ว อย่างดีเลยนะครับเก็บงานมาแล้วดีมากนะ ครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทเดิมๆนะครับ 99,000 ต่อรองได้นะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังกันดีกว่า เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับทั้งสองข้างนะครับม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้นะ หน้าปัดเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่ ติดแล้วนะครับเครื่อง หน้าปัดเปลี่ยนได้3สีนะนี่ เห็นไหมครับ นี่เลขไมล์นะ 190,000ไม่เยอะนะครับ แอร์ออโต้ติดจอชัดๆนะครับติดครบหมดนะครับวิทยุใช้งานได้นะ นี่ครับ ใช้งานได้2ดินนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับแอร์แบ็กคู่นะคันนี้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบหมดนะครับนะเสียงดีนะ คันนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นะ ราคา 99,000 บาทนะครับนะถ้าให้ขับส่งก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับผม นะครับผมถ้ายินดีมารับเองนะครับยินดีต้อนรับนะครับราคาต่อรองได้บ้างนะครับผมคันนี้เก็บงานมาแล้วช่วงล่างเครื่องเกียร์เราเก็บมาหมดแล้วนะครับ สวยๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่บ้านด้วยนะ ใช้งานอยู่ที่บ้านด้วยนะพี่สาวใช้อยู่ด้วยนะหายห่วงแน่นอนครับไม่มีกินข้าวลิงกลางทางแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม